จากที่ได้ทำ casting ให้โฆษณาโดฟมานานหลายปีนะคะ แล้วก็ได้พบกับน้องๆสาวโดฟหลายต่อหลายรุ่น ผู้หญิงเราทุกคนเนี่ยมีความสวยอยู่ในตัว แค่ขอให้มั่นใจในความงามตามธรรมชาติของตัวเอง แค่นี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็สวยทุก moment อยากให้ตามมาดูสาวๆโดฟรุ่นพี่ว่าเขาพอใจใน moment ไหนของตัวเองบ้างค่ะ
ถ้าผมเราสวยเนี่ยนะคะ พอขึ้นเวทีก็จะโอเค ฉันสวยมีความมั่นใจในตัวเอง
เราพอเอามือแบบ วืบผมตัวเองแล้วมันลื่นแบบไม่มีอะไรติดชอบแบบ moment อย่างนั้นมากกว่า
พอผมเราสะบัดใช่ป่ะเราจะมีความรู้สึกว่ามันเต้นแล้วมันได้อารมณ์มากกว่า
ถ้าคุณพบ moment สะบัดผมสวยของตัวเองเมื่อไหร่นะคะ รีบส่งรูปมาแชร์ให้จิ๊บกับทีมดูเลยค่ะ
มาเป็นสาวโดฟกันนะคะ ก็แค่แชร์ moment ผมสวยแบบโดฟโดฟของคุณค่ะ
และร่วมแคมเปญ I'm a Dove Girl
ผ่าน 3 ช่องทาง 1 facebook.com/dove
ช่องทางที่ 2 นะคะ I'm a Dove Girl application
และ 3 มา cast ด้วยตัวเองที่บูธกิจกรรมของ Dove ที่สถานีรถไฟฟ้าและ MRT ค่ะ
รีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพราะว่าสาวโดฟในโฆษณาคนต่อไปอาจจะเป็นคุณค่ะ